ชาลอตที่เธอล้อวันนี้มันล่อเธอแล้วนะ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำแนวทางการเดินเกมของชาลอตด้วยการ solo rank ในสายดาบแดงแรงขึ้น 30% วิธีการร่ายรำการฟาร์มการเดินเกม จะเป็นยังไง รูนไอเทมพลังแฝงจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูในเกมนะครับแนวทางการ solo rank Overlord ในช่วงต้นซีซั่นเป็นยังไงนะครับผมขอมาแนะนำ combo ของตัวละครชาลอตแบบง่ายๆ สั้นๆให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับบอกก่อนอันนี้สั้นจริงนะครับใครอยากดูยาวๆเนี่ยผมเพิ่งทำคลิปไปแนวทางการเดินเกมของแบบชาลอตเม็ดลุงตรงนั้นนะโอ้โหแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าละเอียดเป็นแบบหอมซอยแหละนะครับซอยละเอียดละเอียดอะแต่การ combo แบบคร่าวๆก็คือประมาณนี้ครับชาลอตเนี่ยมันจะเก็บ stack ได้ถูกไหมครับทุกคนมันจะเก็บ stack ได้สูงสุดเนี่ยก็คือ stack อยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างบน execute นะ มีคนแบบคอมเมนต์มา stack อยู่ตรงไหนดูไม่เป็นเนี่ยบน execute เห็นปะอย่างแรกเลยบน execute เราก็จะปาครับ เก็บ stack stack เล็กครบ3 stack ก็จะเป็น stack ใหญ่ stack ใหญ่ปุ๊บเราก็จะรำ7ดารา อันนี้คือ stack ของมันนะครับ วิธีการทำ combo ครับง่ายนิดเดียวครับ เราจะหากินด้วยสกิล2สกิล2ของเราเนี่ยถ้าใช้แบบปกติ cooldown จะประมาณ 3 วิแบบนี้ถูกไหมแต่ว่าถ้าเราใช้สกิล1หรือใช้ ulti โดนศัตรูสกิล2เราจะ cooldown แป๊บเดียวครับเห็นไหมจะแป๊บเดียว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  เพราะงั้นวิธี combo โคตรง่ายปาสกิล1พุ่งสกิล2ยัด ulti พุ่งสกิล2ปาสกิล1พุ่งสกิล2พุ่งสกิล2ประมาณนี้จะทำให้ดูนะครับเฮ้ยแต่อย่าลืมตีนะครับนี่ฮะปาสกิล1ได้1 stack พุ่งสกิล2 1 stack เปิด ulti 1 stack พุ่งสกิล2 1 stack ปาสกิล1 1 stack แล้วฟันออกไปพุ่งสกิล2ฟันต่อนะครับแล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆวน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 ไปเรื่อยๆนะครับถ้าทำรัวๆเร็วๆจะเป็นอย่างนี้ครับปา1พุ่ง2ยัด ulti ฟันจึ๊บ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 พุ่งปาพุ่ง แล้วก็เนี่ยพุ่งสกิล2ไปเลยตอนที่สกิล1กับ ulti ยังติด cooldown อยู่นะครับเราสามารถพุ่งได้เลยนะครับจังหวะนั้นนะเนี่ยจังหวะที่ไอ้สกิล1กับสกิล3 ulti อยู่ให้พุ่งเอ้ยติด cooldown อยู่ให้พุ่งเลยนะครับแล้วก็วนวนไปเรื่อยๆครับวนไปเรื่อยๆครับวนไปเรื่อยๆครับพยายามอย่ากดพลาดนะครับเพราะถ้าเรากดพลาดปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ กดพลาดปุ๊บจะกลายไอ้เหี้ยสกิล2หรือเปล่าสกิล1เอาเหี้ยแล้วกูทำอะไรอ่ะวนรอครับรอรอรอแล้วกดใหม่เรื่องเงี้ยนะครับพยายามอย่ากดพลาดบ่อยถ้ากดพลาดบ่อยเราจะขาด combo ที่สำคัญไปแบบแม่งรอ cooldown เป็นชาติแต่ว่ามีสกิล1มี ulti เนี่ย ใช้สกิลไปแม่งไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแบบ ทำไงดีวะเนี่ยนะครับรอชาติหนึ่งประมาณนี้นะครับแต่ว่าบางจังหวะสุดวิสัยอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้สกิล2เพื่อเข้าไปเปิดก็ได้แบบศัตรูจะหนีแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วเข้าไปอยากจะ stun มันอะไรเงี้ยอะจึ๊บปึ๊บปั๊บประมาณนี้นะครับสำหรับการ combo แบบคร่าวๆอย่างที่บอกคลิปนี้คร่าวจริงๆนะครับไม่ลงลึกอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่ะต่อมาครับมาแบบรวดเร็วครับเฮ้ย ID นี้เรา35ดาวโซโล่แบบตึงๆไม่ใช่เซฟิล่าสิ สำหรับเซตไอเทมของชาลอตอยู่ตรงไหนวะนี่ครับเซตไอเทมของชาลอตจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าต้นเกมอ่ะเดี๋ยวออกไอเทมให้ดูก่อนเพราะว่าไอเทมมันจะไม่เหมือนกับตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับต้นเกมครับถ้าอยากจะกดดันศัตรูซึ่งเกือบทุกเกมผมออกแบบนี้รองเท้าลด cooldown แล้วค่อยไปเปลี่ยนตอนกลางเกม late game เป็นรองเท้ากันซีซีรองเท้าเกาะแล้วแต่ช่วงต้นอ่ะรองเท้าลด cooldown กดดันเลนได้ดีมากหลังจากนั้นครับไอเทมที่ผมจะออกชิ้นที่2คือPlatinum Gauntlet นะครับอันนี้เนี่ยจะเพิ่มเกราะแล้วก็เพิ่มลด cooldown ให้เราออกแค่นี้เราจะมีลด cooldown 25%หลังจากนั้นครับผมจะขึ้นมาเป็น Spear Longinus แต่ก่อนขึ้น Spear Longinus เนี่ยมันจะมีเศษไอเทมที่ชื่อว่า Magic Ring ให้ขึ้น Magic Ring ก่อนครับเราจะมีลด cooldown อีก 5%รวมกันครับ5บวก15เป็น20บวก10เป็น30แค่นี้เนี่ยลด cooldown 30% แล้วพอออกลองกินุสเสร็จปุ๊บลด cooldown 40% ทันทีครับ ตึงเลยนะครับทีนี้ตึงเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็ถ้าเล่นแล้วแบบกลัวตายกลัวอะไรแบบนี้ก็อาจจะออกมาเป็นไอเทมแท้งนะครับแบบ Shield of Loss นะครับหรือว่าแบบ Aegis ถ้าอยากออก Aegis นะแล้วก็ถ้าออก Aegis เนี่ยก็เปลี่ยนรองเท้าได้เลยครับเพราะลด cooldown 35% แล้วก็เปลี่ยนเป็นรองเท้ากัน CC หรือว่าอยากจะเล่น damage แรงๆแบบเกมนี้ผมเล่น damage แรงผมออกมาเป็น Diminisher นะครับเพิ่มพลังโจมตีลด cooldown บวกพลังชีวิตนะครับก็ลด cooldown 35% และแค่นี้ก็เปลี่ยนรองเท้าเป็นกัน CC ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนเลยแล้วกันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยลด cooldown 35% หลังจากนั้นครับถ้าอยากเล่นอึดก็อย่างที่บอกว่าเป็น Aegis ก็ได้เป็น Shield of Loss ก็ได้เป็นขึ้นทอยต่อก็ได้แล้วแต่เกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะในช่วงหลังจากที่เล่นไปได้ประมาณกลางเกมอะไรเงี้ยผมก็เลยออกเป็นดาบแดงในการโชว์ความแรงฤทธิ์ของเราครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ออกมาเป็นของเพิ่มความอึดให้ตัวเองเล็กน้อยนะครับ การออกไอเทมตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเกมที่แบบเจอเอลสุหรือว่าเจอตัวละครที่แบบตีเร็วๆรัวๆนะครับแบบไฮยาเตะเอลสุอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าออก Shield of Loss จะดีกว่าออก Aegis นะเพราะว่าไอ Aegis เนี่ยมันไม่ได้บวกเลือดนะครับ <laughs> พอไม่ได้บวกเลือดเนี่ยไอเอลสุมันตีเจาะเกราะ 100% น่ะต่อให้เรามีเกราะ360อ่ะมันไม่สนเกราะเว้ยมันตีทะลุแล้วเราก็ไม่มีเลือดด้วยเราก็โดนตีตายง่ายเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าเจอพวกแบบตีแรงๆตีหนักๆอะไรเงี้ยอย่างน้อยเนี่ยต่อให้มันตีหนักจริงแต่ว่าเรามีแบบลดความเร็วในการโจมตีลดความเร็วในการเคลื่อนที่ก็เอามากวนตีนมันได้อยู่นะครับประมาณนี้ก็เลยออกเป็น Shield of Loss แล้วก็ late game อาจจะขายไอ้นี่ทิ้งก็ได้ไปออกเป็นทอยไปออกเป็นเกาะเกิดอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะมีลด cooldown ประมาณนึงแล้วหรือว่าถ้าลด cooldown ไม่พอก็อาจจะเป็น Frost Cape ก็ได้นะครับหรือว่าออกแม่ง2อันเลยนะครับเพราะมันก็ slow ได้เหมือนกันนะครับมันก็ slow stack กันด้วยมั้งไอ้2 slow เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับมันนับ slow เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ส่วนตัวไม่ค่อยชอบออกนะครับส่วนตัวเกมยังไม่ทันจบก็ <laughs> จบไปซะก่อนแล้วนะครับประมาณนี้สำหรับการเล่นชาลอตซึ่ง เซตไอเทมก็นานาจิตตังนะบางคนก็เล่นเป็นมูลานะครับเอาไว้ตีแท้งเล่นอึดเล่นอะไรแบบเนี้ยไปนะครับก็สามารถเลือกเซตตามที่เราถนัดตามที่เราชอบได้แต่ส่วนตัวต้นเกมผมจะเซตเป็นประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วก็ไอเทมที่เหลือเนี่ยผมจะออกตามสถานการณ์นะครับแต่หลักๆจะเป็นประมาณนี้โอเคต่อมาครับพลังแฝงก็ยังเหมือนเดิมนะครับพุ่งแล้วได้ damage ทำ damage นะครับ Desperate Duel ตีครบ10 stack วิ่งเร็วขึ้นเจาะเกราะมากขึ้นเลือดเด้งนะครับเป็นฮิวเลือดแล้วก็อันนี้สำคัญมาก minion kill ในการเอามาปา skill ใส่ creep แล้วเคลียร์ creep ได้เร็วในช่วงต้นเกมจะได้กดดันศัตรูได้แล้วเราก็จะรวยขึ้นมากๆนะครับในช่วงประมาณกลางเกมหลังจากนั้นครับในส่วนของ rune ก็จะเป็นเจาะร้อยครับ Onslaught Assassinate Dragon Claw ประมาณนี้ไปนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะทุกคนตอนนี้ใกล้ที่จะ 900,000 sub แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดให้กันหน่อยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันนะครับยังไงก็ตามขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมนะครับทุกคนแล้ววันนี้ครับผมขอมาแนะนำแนวทางการเดินเกมของชาลอตใน patch ปัจจุบันในการ solo rank นะครับตอนนี้ rank ที่ผมโซโล่ก็จะเป็นประมาณ Overlord 27-28 ดาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันว่าเดินเกมอะไรยังไงประมาณไหนนะครับซึ่งลืมบอกเลยว่าช่วงต้นซีซั่นตอนเนี้ยกดเจออดีตกอเลียนประมาณ 2-3 คนตลอดเลยนะครับเพียงแค่แบบ Overlord 20 กว่าดาวเนี่ยก็เจอแล้วนะครับอ่ะ การเดินเกมครับอย่างแรกครับถ้าเล่นชาลอตนะครับผมแนะนำว่าอัพ skill 1มาและปา skill 1ต่อใส่ creep กับฮีโร่ที่เจอในเลนในช่วงเวล1นะอย่าเพิ่งไปสู้ตรงๆถ้ามันเป็นตัวละครที่เก่งพอสมควรนะครับแบบลิงเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะตีติด creep เมื่อไหร่ผมก็เลยไม่สู้รอเวล2ชาลอตเป็นตัวละครที่เวล2สู้ได้เกือบจะทุกตัวใน offlane และเป็นตัวละครที่ผมใช้คำว่าโกงได้ในบางสถานการณ์เลยด้วยซ้ำนะครับเนี่ยพอเราเวล2เสร็จปุ๊บเห็นไหมเราเก็บ stack ได้แล้วนะครับเทคนิคการเก็บ stack ผมแนะนำข้างหน้าไปแล้วนะครับเนี่ยเก็บ stack ครับแล้วก็รอก็ตีอะไรอยู่ครับนี่ last shot หนึ่งตัวแล้วก็เข้าไปฟัมอะไรล่ะฟัน7ดาราประมาณนี้การเล่นของเราก็หลังจากเลเวล2ครับเรามีความสามารถที่โคตรที่จะโดดเด่นนะครับสามารถกดดันได้ทุกตัวยกเว้นฟอร์เรน <laughs> กดดันได้หมดนะครับเนี่ยเก็บ stack ไปแล้ววิ่งเอาหน้าไถเลยครับถ้ามันจะเล่นมันก็ต้องโดนเราแทงสักที2ทีเลยครับ นี่ฮะตีไม่ติดคิระวังชีวิตจะหาไม่ได้นะฮะนี่ครึ่งหลอดเห็นไหมแค่นี้เองนะครับหลังจากกดดันเสร็จครับให้เรามาเก็บปูน้อยกับนกฮูกน้อยครับเราจะไม่วิ่งเข้ากลางเขาเรียกว่าจะไม่วิ่งเข้ากลางถ้าเลนกลางยังไม่สี่เพราะถ้าเลนกลางไม่สี่เนี่ยจังหวะ fight ใหญ่มังกร Dark Slayer ตอน2นาทีเนี่ยมันจะเป็นปัญหากับเรามากๆใน rank สูงๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยให้พวกเขาเอา wave creep เลนกลางไปก่อนเราเก็บแค่ปูกับนกฮูกเนี่ยก็ทำให้เราเวล4ได้แล้วนะครับเวลาเล่นก็มอง minimap บ่อยๆครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนครับถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆเราก็ถ้าศัตรูแบบจะมาปิดเราอะไรเงี้ยเราก็อาจจะวิ่งเขาเรียกว่าวิ่งหนีนะครับแต่ถ้าศัตรูไม่อยู่เห็นทันจิโร่โผล่กลางเห็น mage มันโผล่กลางอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเล่นกับเขาเล็กน้อยหยอกเย้าเขาโลกีหยอกเย้าตัวหยอกเย้าในป้อมมาดิ <laughs> โอ้ยโดนกิดนี้ถอยก่อนนะครับไม่เป็นไรครับเรียกได้ว่าเป็นการ trade ของลูกผู้ชาย offlane ครับแล้วเวลาเจ็บครับไม่ต้องกลับบ้านนะครับอันนี้สำหรับผมนะ สำหรับเทคนิคผมไม่กลับถ้ามี creep เลนข้างอยู่ผมจะเนี่ยพุ่งดูดเลือดพุ่งดูดเลือดแป๊บเดียวเลือดเต็มแล้วครับชาลอตเป็นตัวละครที่ regen เลือดได้เร็วมากๆแล้วก็ปา skill แล้วก็พุ่งเข้าไปอาเจ๊เซ็กซี่อาเจ๊เซ็กซี่แบบนี้นะครับตอดไปฟันแพ้สี่พุ่งเสียบไปหนึ่งทีแม่งไม่ตาย <laughs> อึดจังหวะ คนเราแต่มันไม่ตายไม่เป็นไรครับฟาร์มไปต่อครับ ไม่ต้องรีบครับไปกันต่อครับเนี่ยฟาร์มไป แต่จริงๆหลังจากตอนนี้เราสามารถวิ่งเข้าไป tag กลางอะไรพวกนี้ได้นะแต่ว่าผมติดปูติดปูไม่ไหวครับ ติดปูติดนกฮูกครับ เคลียร์ไปเคลียร์เสร็จ wave นี้จริงๆหลังจากเคลียร์เสร็จเราสามารถที่จะวิ่งไป tag กลางได้แล้วนะแต่ดูดิ ใจแม่งอยาก tag กลาง creep เลนข้างก็มานะครับไม่ tag ก็ได้ครับเอา creep ก็ได้ เคลียร์ไปวนไปเรื่อยๆการเล่นชาลอตนะครับเทคนิคการทำ combo อย่างที่บอกปา1พุ่ง2ปา1พุ่ง2วนไปเรื่อยๆนะครับ ทำยังไงก็ได้เทคนิคการทำ combo ของเราอะทำยังไงก็ได้ให้ skill 1หรือ ulti โดนก่อนแล้วค่อยใช้ skill 2อย่ารีบเปิด skill 2โอ้โหกะจะมาเวท buff แดงไม่งั้นนะมึงโดนหนักแล้วไอ้ลิง ไม่เป็นไรนะครับเขาเอาได้เนี่ยพยายามครับป่วนครับ เราเป็นตัวละครที่เวท buff ได้ดีกดดันเลนได้เยี่ยมนะครับถ้าไม่โดนเขากดดันซะก่อนนะ จัดว่าเป็นตัวที่ดีครับเพื่อนวิ่งมาปิดแล้วก็เข้าไปครับแจ๊ะในพุ่มครับแจ๊ะโดนครับ แจ๊ะซัดทุกความจริง แจ๊ะต่อครับแจ๊ะแล้วแจ๊ะอยู่แจ๊ะต่อแม่งไม่ได้ค่าย วันนี้แบบผมโอ้โหตีไม่ตายสักทีนะและนี่เราโลใช่ไหมแต่มี creep เลนข้างอยู่1ตัว2ตัว3ตัวครับผมก็เลยไม่กลับผมก็เลยมาดูดต่อนะครับเนี่ย การเล่นของผมมันจะไม่ค่อยกลับบ้านครับเพราะถ้าเรากลับบ้านเนี่ยเราจะไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ตังค์นะครับไม่ได้ตังค์ไม่ได้ creep ไม่ได้เงินนะครับแล้วลิงมันก็ตายไปอยู่พอดีเลยเวลาเล่นเนี่ยถ้าเป็นผมนะผมก็จะมาเคลียร์ wave creep เลยครับถ้าไม่มีใครอยู่เราก็จะเคลียร์เนี่ยเล่นห้าวๆเล่นเปรี้ยวๆไปครับมันเป็นความเก่งของชาลอตด้วยแหละ ไออารมณ์แบบเนี้ยนะครับเนี่ยเคลียร์เสร็จปุ๊บอ่ะเลนบนไม่มีละนะครับไอ้นกฮูกไม่มีปูไม่มีทำไงดีกูวิ่งเอาปูเลนกลางแทนนะครับแล้วก็มาแท็กกลางแทนเนี่ยเทคนิคการเล่นเห็นไหมเราจะพยายามเคลียร์ creep ของเราเคลียร์เลนของเราให้สะอาดก่อนแล้วค่อยไปเดินไปเคลียร์เลนอื่นส่วนถ้าเลนของเราจะแตกกับเลนกลางจะแตกแนะนำว่าให้มากันกลางก่อนนะครับเพราะกลางคือประตูสู่การโดนเวทป่านะครับควรที่จะกันกลางสำคัญที่สุดประมาณนี้เนี่ย combo ปา skill หนึ่งให้โดนนะครับปา skill หนึ่งให้โดนเวลาปาโดนแล้วจะวิ่งเร็วประมาณนี้นะครับ สำหรับ เขาเรียกว่าอธิบาย skill ก่อนแล้วกันสำหรับคนที่แบบยังไม่เข้าใจ skill สักเท่าไหร่ skill หนึ่งเห็นไหมครับเวลาปาโดนปุ๊บเนี่ยตัวละครของเราจะวิ่งเร็วนะครับปาโดนใครก็ได้ครับ creep คน Dark Slayer creep เลนอะไรก็ตาม creep ป่านะครับปาโดนเสร็จปุ๊บวิ่งเร็ว skill 2กับ ulti ของเราจะถูกอัปเกรดมาทันทีหลังจากใช้ skill หนึ่งครับก็คือมันจะมีสถานะอัปเกรดนะตัวเราแม่งแบบเทพซ่า เทพซ่าจัดแล้วไอ้ลิงนี่ไม่เคยโดนผมตีตายเลยนะ คือแบบบทมันจะไม่ตายอะครับเนี่ยกูปา skill ก็ว่าวโอ้พุ่งไปก็ไม่โดนโอ้ชีวิต แม่งกำพระเดี๋ยว late game ไม่ต้อง late game หรอกตัวเราเก่งกลางเกมเจอกันนะครับกลางเกมแจกันตอนนี้บวกไม่ได้ครับปา skill หนึ่งไปครับเวลาปาหนึ่งอัปเกรด skill 2พอ skill 2ได้รับการอัปเกรดแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ skill 2ลด cooldown นะครับ skill 2คือการพุ่งโง่ๆนะครับพุ่งโง่ๆไปชนศัตรูซึ่งไอ้พุ่งโง่ๆเนี่ยเป็น damage ที่แรงพอสมควรแล้วก็เด้งเลือดให้เราด้วยนะครับมันเด้งเลือดโดยไม่สนใจว่าเป็นฮีโร่หรือ creep แบบแม่งเด้งหมดนะครับโกงอยู่ <laughs> โกงอยู่ตัวแม่งโกงจัดนะครับเนี่ยเทคนิคก็สมมุติจะโยกเลนก็ปาหนึ่งพุ่งสองปาหนึ่งพุ่งสองนะครับ ปันไปเปิด ulti ตีต่อพุ่งสองฟันจุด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 เรียบร้อยตายสักทีแม่ง3รอบไม่ตายสักทีครับ 3-4 รอบ ในที่สุดมันก็ตายสักที ตีไป combo ไปวนไปเรื่อยๆนะครับ skill หนึ่งปาแล้ววิ่งเร็ว skill 2พุ่งนะครับพุ่งชนแล้วทุกครั้งที่ skill 1 skill 2หรือ ulti โดนศัตรูก็จะเก็บ stack stack ครบ3 stack ก็รำ7ดาราได้1ที stack สามารถเก็บสูงสุดได้5 stack ประมาณนี้นะครับ ก็ป่าไปครับโอ้ไม่มี creep <laughs> ปา1พุ่ง2แล้ว ulti ก็เหมือนกัน ulti เวลาใช้ก็อัปเกรด skill 2คือง่ายๆชาลอตอะทุกการใช้ skill ของมันอ่ะเดี๋ยวบวกก่อนครับปา skill 2ปา skill 1 stack ครบพุ่ง skill 2ยัด ulti skill 2รีต่อปาต่อทุบต่อเนี่ยวนไปนะครับง่ายๆชาลอต skill ของมันอะทุก skill สมมุติใช้ skill 1มันจะไปอัปเกรด skill 2กับ skill 3ใช้ skill 2มันจะไปอัปเกรด skill 1กับ skill 3ใช้ skill 3มันจะไปอัปเกรด skill 1กับ skill 2ประมาณนี้นะครับคือใช้ skill ไหนมันก็จะไปอัปเกรดไอ้ skill ที่เหลือนะครับซึ่งการอัปเกรดเนี่ยจริงๆอัปเกรด skill 1ไม่มีอะไรเลย skill 1ในร่างอัปเกรดมันก็คือปา1ได้แรงขึ้น skill 2อัปเกรดอะดีสุดก็คือเวลามันอัปเกรดปุ๊บมันจะลด cooldown เยอะมากนะครับแล้วก็ ulti เวลาอัปเกรดเนี่ยมันจะทำให้สามารถ stun ศัตรูได้เพราะเมื่อก่อน ulti เวลากดเฉยๆอะมันจะลด damage slow ศัตรูนะครับลด damage แล้วก็ slow ศัตรูแค่นั้นแต่ว่าถ้าอยู่ในร่างอัปเกรดเนี่ยสีเขียวแบบเนี้ยมันจะ stun ศัตรูได้ด้วยนะครับประมาณนี้เพราะงั้นเทคนิคผมก็เลยบอกว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกก็พุ่ง1ปา2แล้วยัด ulti พุ่ง1ปา2แล้วยัด ulti มันจะได้แบบใช้ skill 2ต่อได้แบบต่อเนื่องนะครับพุ่ง2ได้ประมาณ3ที ปา1พุ่ง2เปิด ulti พุ่ง2แล้วก็พุ่ง2ต่ออีก1ทีอะไรเงี้ยนะครับเป็น combo ประมาณนั้นนะครับ ท่องไว้1 2 3 2 2แล้วก็วนใหม่1 2 3 2 2วนไปแบบเนี้ยนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจย้อนไปดูข้างหน้านะเดี๋ยวจะมึนนะครับ เทคนิคการเดินเกมผมก็พูดคร่าวๆเรียบร้อยแล้วเนาะการเดินการโยกอะไรนะครับหน้าที่ offlane ก็คือการเคลียร์ creep นั่นแหละครับเคลียร์ creep เสร็จแล้วค่อยบวกนะครับ ตัวละครตัวนี้เก่งในช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับ สามารถกดดันได้เกือบทุกตัวละครครับ ที่ไม่ใช่วอลขาดกับฟอร์เรนอะ <laughs> วอลขาดเอาจริงเราก็กดได้บ้างครับแต่ถ้าวอลขาดเก่งจริงๆแล้วมันขึ้นมาเรา skill ไม่โดนเนี่ยอันนี้ก็แย่อยู่ครับ สู้ไม่ค่อยได้เกมนี้ผมเล่นเป็นสาย damage ล้วนเลยนะ เนี่ยฮะการเดินเกมผมครับเคลียร์ wave creep ครับ เคลียร์ wave creep เดินต่อ combo ไปเรื่อยส่วนใหญ่ผมจะต่อการโยกเลนด้วยการปา skill 1แล้วก็พุ่ง skill 2ในการโยกเลนเนาะเพราะ skill 1มันทำให้ผมวิ่งเร็วมากๆครับ จังหวะนี้ combo มั่วนะพุ่ง2ระยะ ulti นะครับแต่แค่แบบอยากจะตอดเขาเฉยๆครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้ามี ulti ก่อนแนะนำว่าให้เปิด ulti ก่อนนะไม่งั้นไม่คุ้มนี่ฮะมี ulti เปิด ulti ก่อนเลยถ้า skill 1รี ulti เราจะอึดต้าน CC แล้วก็โดน damage น้อยลงนะครับลืมบอกต้าน CC ไปเลย แล้วเราสู้ไม่ได้แล้วนะครับแบบหมดแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วฟาร์ม creep ต่อครับ ฟาร์ม creep ต่อแบบหล่อเท่ฮะ วนไป วนไปพอ skill 1กับ ulti ติด cooldown เราก็จะใช้ skill 2ย้ำ นะ วนไปเรื่อยครับวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับ วนยับยับวนยาวๆครับ ผมวนไม่หยุดเลยนะ วนรัวๆนะครับ วนรัวๆ ก็จัดว่าเป็นตัวละครโกงจริงนะสำหรับผมไอชาลอตเนี่ยนะครับ แต่ตัวโกงทุกตัวมีตัวแก้นะครับ อย่าลืมแบนตัวแก้มันไปซะนะครับ <laughs> แบนตัวแก้มันไปซะ ไม่งั้นมันก็จะไม่โกงนะมันจะเป็นหมาแทนนะครับ นะผมบางทีผมไม่ได้บวกเลยนะ ผมแยกดันอย่างเดียวครับ ปา skill หนึ่งหาแยกดันปา skill หนึ่งหาแยกดัน เจอหน้าปา skill หนึ่งนะครับปา skill หนึ่งไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ ปาหนึ่งพุ่งสอง ปาหนึ่ง สาม stack สี่ stack แล้วพุ่งต่อปาต่อ โอ้ติดเหนียว ulti นะช่วงนี้ แจะไปครับเท่านี้ก็ถือว่าเคลียร์กลางแล้วนะให้ creep กลางตีกันไปเดี๋ยวมันก็ชนะเองครับ อย่างเงี้ยแจะสักที แจะสักทีพุ่งบวก flick ก็ได้นะเรียบร้อยกดดาบเพิ่มความอึดแล้วก็เสียบปลาสองเอ้ยปลาหนึ่งพุ่งสองกดสองไม่ติดว่ะ เฉียปลาหนึ่งสองไม่ทันกดครับยัด ulti ไปแล้วอะ เอ๊ะตีต่อฮะตีแล้วตีอยู่ตีต่อ โดนยิงทีไส้จะขาดครับแต่ก็เนี่ยเจ็บไม่รีเลือดเป็นตัวละครที่ไม่ต้องกลับบ้านไปรีเลือดแบบแท้จริงครับ แค่พุ่งโง่ๆครับ แค่พุ่งโง่ๆก็เลือดเด้งได้แป๊บเดียวมีคีฟให้มันเล่นนะครับ พุ่งแจ๊ะพุ่งแจ๊ะพุ่งแจ๊ะปา skill เลนกลางพุ่ง skill เลนบนแล้วก็ตีแพ้ตีเลนบนครับ วนไป อันนี้เนี่ยผม damage แรงมากแต่จะบางนะครับก็อยากเล่นนะขอแจ๊ะซะหน่อย <laughs> damage เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห กูขอแจ๊ะนิดเดียว แล้วก็ถ้าไป late game แล้วนะครับอันนี้ชัดแล้วว่าเราโดน CC โดน stun โดน damage แรงนะอาจจะต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับ เนี่ยเพราะว่าเรามีลด cooldown 10% ลด cooldown 15% ลด cooldown 10% รวมๆ3ชิ้นที่ผมออกมามันก็เป็นลด 35% ละนะครับก็ออกเป็นรองเท้ากัน CC ได้เลยครับ แล้วก็ไอเทมเกราะที่จะออกต้องดูเกมด้วยนะบางเกมออกเป็น Aegis ได้ถ้าเจอแค่ลิงหรือเจอแค่แบบตัวละครแบบไม่ได้เจาะเกราะหนักนะครับแต่เกมนี้เนี่ยผมเจอเอลสุนะครับเอลสุเท่ากับเจาะเกราะ 100% passive เจาะเกราะ 60% มูรามาสะเจาะเกราะอีก 40% รวมเป็น 100% ครับเพราะงั้นเนี่ยการออกแต่เกราะไอ Aegis มันบวกแค่เกราะนะมันไม่ได้บวกเลือดนะครับแล้วก็สถานะการลดความเร็วในการโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็น้อยกว่า Shield of Loss เพราะงั้นเนี่ยผมออก Shield of Loss มาดีกว่า เวลาแบบใครใช้ skill ใส่ผมหรือตีปกติใส่ผมจะติด slow แล้วก็วิ่งช้าลงอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมมองว่ามันดีกว่าที่จะออก Aegis เพราะ Aegis ดูไม่คุ้มครับโดนเจาะหนักเกินครับทันจิโร่ก็เจาะหนักครับ ulti เจาะเกราะใช่ไหมทันจิโร่นะครับ ulti เจาะเกราะแล้วก็ไอเทมก็เจาะเกราะอีกนะครับเกราะเราไม่ค่อยมีความหมายกับตัวพวกนี้ครับ แต่อันเนี้ยมึงตาย <laughs> เปรี้ยว เปรี้ยวต้องโดนเด็กเปรี้ยวต้องโดนนะ combo วนไหมถ้าเห็น skill 2สีเขียวๆก็พุ่งนะ skill 2สีเขียวๆก็พุ่งรัวๆครับ เรียบร้อย เปรี้ยวจัดทีมมัน เปรี้ยวโคตรเปรี้ยวโคตรโอ้โหจะล่วงจะล่วงจะง่วงโอเคน่าจะจบลงนะเหลืออยู่ตัวเดียว นะครับ แต่ว่าเกมนี้เป็นโซโล่นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับบางทีเราอยากจบแบบนี้เพื่อนไม่จบแต่ผมพิมพ์ ready นะครับ everyone ready นะครับรวมที ระยะ skill 1โดนครับสวยครับพุ่ง skill 2จะ ulti แม่งโดนผลักอีกแล้วเสียบต่อครับปา skill โดนต่อครับพุ่งเข้าไปเสียบในป้อมตุ้มจบ จบแล้วนะครับเร็วมะ เร็วมา มาแตกแล้วเร็วมามึงเข้ามาตีสิเร็วมามึงวนเลยเนี่ย คนดู คนดูช่วยผมด้วย มึงไม่ตีป้อมว่ะ ผมนี่งงหลาย งงแท้ดิ โอ้อะไรวะนะ GG ครับแต่แบบมีใครสงสัยมันผมไหม ทำไมไม่ตีป้อม ผมแบบเข้าไปฆ่าตัวเคลียร์คีไปแล้วอ่ะเขาไม่ตีป้อม แต่ก็เรียกว่าสีสันของการโซโล่แล้วกันครับทุกคน หัวจีปวด หัวจีปวดแล้วผมไม่ได้ MVP ด้วยนะชาลอตใครบอกว่ายังไม่ bug ครับผมว่ายัง bug เหมือนเดิมนะ โอ้โหเร็วมาได้ MVP แล้วกูเศร้าจัด กูเศร้าจัดเลย เดี๋ยวขอดูสกอร์หน่อย ดูเหรียญตาผมค่า3ค่าเยอะสุด damage เยอะสุดรวยสุด คะแนน 11.5 ค่า8ตาย2 assist 4ผมตายน้อยกว่าเร็วมา damage เยอะกว่ารับ damage เยอะกว่าเข้า fight เท่ากัน แต่ผมไม่ได้ MVP แล้วคนบอกว่าชาลอตได้ MVP ง่ายง่ายก็แย่แล้วครับคนดูดูครับ ให้ทุกคนเป็นสักขีพยาน ให้ทุกคนดูเลย ผมโกหกไหม คะแนนสูงกว่าทุกอย่างนะครับดีกว่าทุกอย่างแต่ไม่ได้ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเซ็งว่ะ